สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม 2558 คุณผู้ชมอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ และเรามาเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะครับไปดูความคืบหน้าจากกรณีวัวนมของเกษตรกรที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใน 5 อำเภอทยอยตายรวมกว่า 116 ตัวนะครับโดยที่ไม่ทราบสาเหตุล่าสุดอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็ได้สั่งการให้และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเก็บข้อมูลและนำตัวอย่างไปตรวจนะครับพร้อมกับเปิดแลบพิเศษทำงานเสาร์อาทิตย์ให้รู้ผลเร็วที่สุดภายใน 1 สัปดาห์ครับ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเจ้าหน้าที่จากสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติพร้อมทีมสัตวแพทย์เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตวแพทย์ภาคตะวันตกสำนักงานปศุสัตว์เขต 7 และเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอก็ได้มีการลงพื้นที่ร่วมกันครับที่อำเภอปราณบุรีและอำเภอ300ยอดเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อภายในซากวัวรวมทั้งอาหารในกระเพาะและตัวอย่างเลือดน้ำอาหารในฟาร์มโคนมที่ได้รับรายงานว่ามีวัวตายส่งไปตรวจเพื่อหาสาเหตุ โดยวันนี้นะครับคณะทำงานทั้งหมดได้เข้าตรวจสอบที่ฟาร์มของนายสนั่นเอมโอดบ้านนาป้อมหมู่ 2 ตำบล300ยอดซึ่งมีวัวนมที่เลี้ยงไว้ตายแล้วกว่า 30 ตัวโดยไม่ทราบสาเหตุนางชมพูสุวัฒน์เจ้าของวัวก็เล่าครับว่ามีอาชีพเลี้ยงวัวนมมา 12 ปีมีวัวทั้งหมด 100 ตัวเริ่มประสบปัญหาวัวตายตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยวันแรกตายพร้อมกันนะครับถึง 6 ตัว วันต่อมาก็ตายพร้อมกันอีก 5 ตัว หลังจากนั้นก็ทยอยตายมาจนถึงปัจจุบันรวมทั้งหมด 33 ตัว ซึ่งจากการสังเกตพบว่าก่อนตายวัวจะเริ่มมีอาการเป็นไข้หอบซึมไม่กินอาหารบางตัวมีอาการเพียงแค่ 1-2 วันก็ตายตั้งแต่ทำอาชีพเลี้ยงวัวนมนี้นะครับเพิ่งจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ก็ทำให้ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากด้านนายธนบดีขวาโยธาปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่าล่าสุดอธิบดีกรมปศุสัตว์สั่งการพิเศษให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันเก็บข้อมูลและเก็บตัวอย่างไปตรวจเพื่อวินิจฉัยให้เร็วที่สุดโดยให้เปิดแลบพิเศษขึ้นมาทำงานในวันเสาร์อาทิตย์เพื่อให้ได้ผลเร็วที่สุดแล้วนำไปวิเคราะห์หาทางรักษาเพื่อลดความสูญเสียให้กับเกษตรกรสำหรับเกษตรกรที่มีปัญหาวัวตายแจ้งมาได้ครับที่ปศุสัตว์ได้ทันทีโดยติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหมายเลขโทรศัพท์ 032-611-366 หรือว่า 092-727-0055 และ 089-5898 ตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะครับ และช่วงนี้นะครับเข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจแล้วล่ะครับก็ทำให้ตอนนี้นะครับพืชผักผลไม้ต่างก็ขายดีกลายเป็นโอกาสของเกษตรกรที่จะมีรายได้เพิ่มอย่างเกษตรกรที่จังหวัดมหาสารคามครับที่นั่นนะครับเขาก็ใช้เวลาว่างจากการทำนาเก็บผักบุ้งไทยที่ขึ้นอยู่ในบึงตามธรรมชาติส่งขายให้กับพ่อค้าเป็นการหารายได้เสริมได้ถึงวันละ 300-400 บาทเลยนะครับ ผักบุ้งไทยครับที่ขึ้นงามเต็มบึงบ้านเปือยน้ำตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามที่เห็นนี้แหละครับก็กลายเป็นโอกาสของเกษตรกรที่ใช้เวลาว่างจากการทำนาออกมาเก็บผักบุ้งไทยขายเป็นรายได้เสริมตามยอดสั่งซื้อของพ่อค้าโดยเฉพาะในช่วงเข้าสู่เทศกาลถือศีลกินเจคุณทองอินสมบัติตาหรือว่าลุงอินครับเกษตรกรบ้านท่างามตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามบอกว่าช่วงเข้าสู่เทศกาลถือศีลกินเจพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะนิยมสั่งผักบุ้งเพื่อนำไปขายต่อให้กับคนในกรุงเทพมหานครนำไปประกอบอาหารที่สำคัญนะครับตอนนี้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องน้ำในบึงจึงมีปริมาณมากใสสะอาดปลอดภัยจากสารเคมีทำให้ยอดผักบุ้งเนี่ยดูอวบอิ่มน่ารับประทานมากๆลุงอินเขาบอกอีกว่าจะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่แล้วใช้เรือพายไปเก็บผักบุ้งโดยวันนี้พ่อค้าขอให้เก็บผักบุ้งอย่างต่ำประมาณ300 บาทจึงต้องเก็บผักบุ้งให้ได้ประมาณ3กระสอบครับโดยจะเลือกเก็บยอดผักบุ้งที่สมบูรณ์ยาวเต็มที่ส่วนยอดที่เพิ่งงอกออกมาก็จะเว้นเอาไว้เพื่อมาเก็บในวันต่อไปเมื่อเก็บผักบุ้งได้ตามที่ต้องการแล้วก็จะจัดเรียงเป็นกำๆรอขายให้กับพ่อค้าที่จะเข้ามารับซื้อในราคา4กำ10 บาททำให้พอมีรายได้เลี้ยงครอบครัวครั้งละ 300-400 บาทเลยล่ะครับ และไปต่อกันที่จังหวัดพิษณุโลกครับที่นั่นครับมีร้านขายข้าวราดแกงที่จำหน่ายในราคาถูกมากๆสวนกระแสของแพงอยู่ในขณะนี้ครับก็ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับร้านดังกล่าวเนี่ยตั้งอยู่ภายในวัดศรีวิสุทธารามหรือว่าวัดโคกมะตูมครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองอยากรู้ใช่ไหมครับว่าถูกแค่ไหนเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ นี่แหละครับแม่ค้าคนสวยเขากำลังตักข้าวราดแกงทั้งผัดกระเพราหมูแถมด้วยทอดมันอีก2ชิ้นครับคุณผู้ชมเห็นอย่างนี้ครับทราบไหมครับว่าราคาเท่าไหร่โอ้โห10 บาทเท่านั้นเองแหละครับใครอยากจะไปชิมข้าวราดแกง2อย่าง10 บาทแวะไปกันได้นะครับที่ริมแม่น้ำน่านเจ้าของร้านก็คือคุณป้าคนึงวารัตน์เล่าว่าเปิดขายข้าวแกงมากว่า32 ปีเริ่มขายมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2525 ริมแม่น้ำน่าน ขายครั้งแรกนะครับจานละ 3 บาท ปัจจุบันขายจานละ 10 บาทกับข้าว 2 อย่าง หากว่าลูกค้าต้องการเพิ่มไข่ดาวหรือว่าไข่ต้มก็คิดเพิ่มอีก 5 บาท โดยทุกเช้าเวลาประมาณตี 3:30ก็จะไปจ่ายตลาดด้วยตนเอง ซื้อเนื้อหมูเนื้อไก่ผักสดต่างๆ ที่ตลาดสดแล้วนำมาปรุงขายที่ร้านก่อนสว่าง เพราะว่าลูกค้าก็จะเริ่มมากันตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยล่ะครับและถึงแม้ว่าขณะนี้นะครับวัตถุดิบพวกอาหารสดต่างๆจะมีราคาแพงขึ้น แต่ก็ใช้เนื้อปลาเนื้อไก่แทนหมู หรือว่าเนื้อวัวที่มีราคาแพง ผักก็ใช้ผักตามฤดูกาลที่มีราคาถูก ที่สำคัญคือไม่เน้นว่าจะต้องได้กำไรมากครับ ขอแค่ขายพออยู่ได้ ไม่ขาดทุน พร้อมทั้งยืนยันว่าจะขายราคา 10 บาทแบบนี้ต่อไปครับ
ก็ไม่ได้บุญน่ะได้ความสุขลูกดีทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเป็นอย่างนั้นเนาะแต่ทุกคนก็ทำไม่ได้ ทุกคนมีความอยากได้ก็ใช่ไหม พอของขึ้นหน่อยก็ขึ้นราคากันเราก็บ่นว่าอยู่ไม่ได้30ก็ไม่ได้กำไร40ก็ไม่ได้กำไรแล้ว10 บาททำไมได้ ใช่ไหม
ป้าจะขึ้นราคาไหมคะ
ไม่ขึ้นค่ะบอกแล้วไม่ขึ้น <chuckles> ขายกว่า ตลอดชีวิตถ้าทำไหว <chuckles>
สำหรับราคาจำหน่ายอาหารนะครับข้าวราดแกงในจังหวัดพิษณุโลกปกติราดกับข้าว1อย่างเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 20-25 บาท กับข้าว2อย่างอยู่ที่ 30-35 บาท หากว่ามีไข่ต้มหรือไข่ดาวก็ต้องเพิ่มอีกประมาณ 7-10 บาท นับว่าร้านข้าวราดแกงของป้าคนึงเป็นร้านขายอาหารราคาถูกรสชาติอร่อย และก็เป็นร้านขวัญใจประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยเลยล่ะครับเปิดขายกันทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นครับ จากข้าวราดแกงราคา 10 บาทนะครับปิดท้ายช่วงนี้พาไปชิมก๋วยเตี๋ยวทะเลสูตรพิเศษครับแต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าพิเศษจริงๆครับเพราะว่าเขาขายราคาชามละ 560 บาท แต่เจ้าของร้านเขาก็การันตีครับว่าคุ้มแน่นอน เพราะว่านำของทะเลสดๆกว่า 10 ชนิดมาให้ได้ลิ้มลอง แถมมีบริการแกะเปลือกปูนะครับถึงโต๊ะแม้ว่าจะเปิดขายได้เพียง 4 เดือน แต่ก็มีคนเดินทางไปชิมกันจนแน่นร้านเลยทีเดียวครับ แม่ต้องขอร้องเพลงเลยล่ะครับเห็นแบบนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเพลงของคุณชายามิตรชัยครับเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆก็ดูจากวัตถุดิบเครื่องเคียงในชามสิครับมีทั้งกุ้งตัวโตกั้งกระดานปูไข่ก้ามโตยังไม่หมดนะครับยังมีหอยนิวซีแลนด์ยักษ์อีกด้วยที่สำคัญก็ขายอยู่ริมถนนเป็นร้านเล็กๆแต่ต้องบอกว่าราคาไม่ได้เล็กไปด้วยนะครับเพราะว่าขายอยู่ที่ชามละ 560 บาท แล้วก็มีนักชิมได้มาโพสต์บน Facebook ครับถึงความแปลกไม่เหมือนใครด้วยส่วนพิกัดของร้านอยู่ที่ริมถนนสายทางเลี่ยงเมืองสมุทรสงครามห่างจากเทศบาลสมุทรสงครามมาประมาณ 500 เมตรนายวีระสมบูรณ์ชาวบ้านอำเภอบางคนทีนะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไง เล่าให้ฟังว่าชอบทานอาหารทะเลจึงหันมาลงทุนเปิดร้านเล็กๆทำกันเป็นแบบธุรกิจครอบครัวส่วนเมนูก็มีก๋วยเตี๋ยว4ภาคครับเช่นก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกอ่องภาคเหนือก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งภาคกลางก๋วยเตี๋ยวแกงส้มภาคอีสานและก๋วยเตี๋ยวทะเลภาคใต้และที่พิเศษที่สุดนะครับนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวชามดำหรือว่าก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ขนาด30นิ้วเริ่มตั้งแต่ราคา200 บาทไปจนถึง560 บาทที่เรียกได้ว่ายกขบวนอาหารทะเลลงมาอยู่ในชามใบนี้กันหมดเลยล่ะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวไงเปิดตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 16:30 น.ครับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการจะไปลองชิมก็โทรศัพท์ไปจองโต๊ะได้นะครับที่หมายเลข 0941044585 ครับ แม่เห็นก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็อยากจะไปลองเหลือเกินครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่าครับสักครู่นะครับช่วงหน้ายังคงมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกกับห้องข่าวภูมิภาคในช่วงที่2ครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์ เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ ขอเชิญชมการถ่ายทอดสด งานประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2558 ร่วมสืบสานประเพณีความศักดิ์สิทธิ์ที่มีตำนานเล่าขานถึงความอัศจรรย์กลางลุ่มน้ำป่าสัก โดยองค์พระพุทธมหาธรรมราชา พระพุทธรูปปางสมาธิในช่วงวันสารทไทย ประเพณีที่สืบทอดกันมาด้วยความเชื่อและแรงศรัทธาของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ จนทำให้เกิดเป็นประเพณีอุ้มพระดำน้ำ รับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง NBT ในวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา
หิวหาบ้านหาเมืองกิน
หยุดนะเจ้ายักษ์จอมโกงต้องโดนนะ
สำนึกไทยไม่โกงคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติคตช.
คุ้มค่ากับการรอคอย 1 ปีมีครั้งเดียว งานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่เมืองกำแพง
ร่วมสืบสานการทอดผ้าป่าแถวแห่งเดียวในประเทศไทย
ชมกล้วยไข่
ชิมกระยาสารท
ช็อปอาหารพื้นบ้านคนกำแพง วันที่ 12-21 ตุลาคมนี้ที่ลานโพสนามหน้าเมืองกำแพงเพชร แล้วพบกันนะครับ
แล้วพบกันนะคะ
กลับมาติดตามห้องข่าวภูมิภาคในช่วงที่ 2 กันต่อนะครับคุณผู้ชมยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ และช่วงนี้ครับเราไปกันที่จังหวัดสระบุรีครับชาวบ้านในชุมชนสามัคคีตำบลห้วยขมิ้นอำเภอหนองแคเขากำลังได้รับความเดือดร้อนครับจากปัญหาน้ำท่วมขังชุมชนก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือครับ ชาวบ้านนะครับที่พักอาศัยอยู่ในชุมชนสามัคคีบ้านปลายนาหมู่ที่ 8 ตำบลห้วยขมิ้นอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีกว่า 50 ครัวเรือนต้องเดินลุยน้ำแล้วก็ต้องขนของไว้บนที่สูงหลังจากเกิดปัญหาน้ำท่วมขังเกือบถึงพื้นบ้านชาวบ้านเขาเล่าครับว่าในช่วงนี้มีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้มีน้ำท่วมขังสาเหตุเพราะว่ามีนายทุนมากว้านซื้อที่ดินรอบๆชุมชนและมีการถมดินสูงล้อมรอบครับทำให้น้ำฝนที่เคยระบายออกทางด้านหลังชุมชนไปลงลำห้วยสาธารณะไม่สามารถระบายน้ำได้เหมือนเช่นในอดีตจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบและก็ช่วยเหลือเพราะว่าหากมีฝนตกซ้ำลงมาอีกน้ำก็คงไหลเข้าท่วมบ้านอย่างแน่นอนครับ
ถมที่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ล้อมไปเนี่ยค่ะแล้วน้ำมันไม่มีที่ไปมันก็มาทางนี้ค่ะมาตรงที่ต่ำอะค่ะตรงบ้านของนายยอดเขา
เป็นมากี่วันแล้วเนี่ย
โอ้เป็นมาประมาณ 4-5 วันแล้วค่ะครั้งแรกแล้วก็มาอีกครั้งสองแล้วก็มารวมกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะตรงล้นหมดเลยค่ะเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะนี่ด้วยค่ะ แล้วตรงนั้นที่เขาอะค่ะน้ำมันล้นบ่อ
ที่เขาไม่มีน้ำเลยกว้างไหมพี่
เนี่ยน้ำมันล้นบ่อแล้วเข้าไปในบ้านนั่น
กว้าง 300-400 ไร่อะค่ะ เหรอ
350ไร่
เขาจะทำโรงงานอะไรรู้ไหมเนี่ย
อ๋อไม่ทราบค่ะว่าเขาทำอะไร
อยากจะฝากหน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูแลยังไงพี่
อ๋อให้เขาดูแลเรื่อง ทางระบายน้ำเปิดน้ำออกทางระบายน้ำเก่าอ่ะ
และเช่นเคยนะครับตอนนี้ยังคงมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจซึ่งเกิดขึ้นในรอบวันให้ติดตามชมกันอีกกับช่วง 11 เด็ดทั่วไทยครับ
อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวและเปิดฤดูการท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมทั้งสร้างจุดศูนย์กลางการท่องเที่ยวกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ชุมชนและหมู่บ้านต่างๆ นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดโครงการสองเหมียวพาเที่ยวโคราชซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างห้างทอง UHL อึ้งเฮงหลีร่วมกับบริษัท Art of โคราชจัดทำขึ้นเพื่อคืนกำไรแก่สังคมและกระตุ้นส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกันนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาด้วย ทุกวัดในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงต่างเร่งทำเรือพระในช่วงเทศกาลวันออกพรรษาตามประเพณีของชาวใต้ที่จะมีการลากเรือพระออกจากวัดและการประกวดเรือพระอย่างยิ่งใหญ่ที่บริเวณหาดแสนสุขลำปำสำหรับประเพณีการลากเรือพระในพุทธศาสนากระทำกันหลังวันมหาปวารณาหรือวันออกพรรษา1วันโดยพุทธศาสนิกชนพร้อมใจกันอาราธนาพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนบุษบกที่วางอยู่เหนือเรือพระแล้วลากไปตามถนนซึ่งปีนี้การลากเรือพระในจังหวัดพัทลุงจะตรงกับวันที่ 28 ตุลาคม เทศบาลเมืองปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเตรียมจัดงานลากพระแข่งเรือเพรียวชิงถ้วยพระราชทานเพื่ออนุรักษ์วิถีชีวิตคนลุ่มน้ำปากพนังและส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 ตุลาคมที่บริเวณแม่น้ำปากพนังนอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายอาทิการประกวดขวัญใจชาวเรือสาธิตการซัดหลุดสาธิตการทำขนมต้มการแข่งขันชกมวยทะเลการแสดงพื้นบ้านและการแสดงบนเวที
และมาถึงช่วงหนึ่งในภูธรวันนี้ครับจะพาไปดูชุมชนตัวอย่างรักสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดลำพูนครับโดยชาวบ้านเขาได้มีการน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการประกอบอาชีพและก็นำใบลำไยมาทำปุ๋ยอินทรีย์บำรุงต้นลำไยแบ่งปันกันใช้ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามพร้อมกันเลยครับกับช่วงหนึ่งในภูธรครับ
จังหวัดลำพูนชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนลำไยซึ่งเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยทั้งการส่งออกและบริโภคภายในประเทศแต่ละปีนำรายได้เข้าสู่จังหวัดลำพูนอย่างมหาศาล การที่จะทำให้ผลผลิตลำไยได้ผลส่วนหนึ่งมาจากการดูแลรักษาทั้งบำรุงปุ๋ยให้ต้นเจริญเติบโตแข็งแรงเพื่อจะได้ออกดอกออกผลให้ได้ในปริมาณมากและมีคุณภาพสามารถส่งขายได้ราคาดี ปุ๋ยที่นำมาบำรุงดินนั้นมีทั้งปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอินทรีย์สำหรับชาวบ้านห้วยอ้อหมู่ที่2ตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางแห่งนี้ได้ตระหนักถึงสภาพปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นหลักหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์บำรุงต้นลำไยแทนปุ๋ยเคมีโดยน้อมนำแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในการประกอบอาชีพด้วยการทำปุ๋ยอินทรีย์เพื่อนำไปบำรุงต้นลำไย การทำปุ๋ยอินทรีย์ในหมู่บ้านแห่งนี้ ชาวบ้านใช้วิถีชีวิตการดำรงอยู่แบบไทยๆ แต่ละครอบครัวสละกำลังกายมาช่วยกันทำปุ๋ยอินทรีย์จากเศษใบลำไยแห้ง หลีกเลี่ยงการเผาทำลายที่ก่อมลพิษทางอากาศ หลังจากนั้นก็จะนำปุ๋ยไปแบ่งปันซึ่งกันและกันบำรุงต้นลำไยของตนเอง ทั้งนี้จะเห็นว่าต้นลำไยที่บำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ดินจะร่วนซุย ดินไม่เกาะกันแน่น ระบายอากาศได้ดี ผลผลิตลำไยก็จะได้ผลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เปลือกหนา ผิวสวย เป็นที่ต้องการของตลาด พ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่ ชาวบ้านก็มีรายได้อย่างไม่เดือดร้อน แม้บางปีผลผลิตลำไยมีปริมาณมาก แต่ลำไยหมู่บ้านแห่งนี้ คุณภาพเป็นที่ต้องการของท้องตลาด อย่างไรก็ตามการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในการประกอบอาชีพ พร้อมความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอื้ออาทรซึ่งกันและกันของคนในหมู่บ้านทำให้ผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้อยู่อย่างมีความสุข สุขแบบพอเพียง สุวัฒน์คำหม่อม รุจิพรเตจะ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่รายงาน
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการก็สามารถติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้นะครับที่ www.facebook.com แล้วไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ครับก็เข้ามาร่วมกดถูกใจแสดงความคิดเห็นหรือว่าจะรอชมคลิปรายการย้อนหลังกันได้ที่นี่เช่นกันครับ และในวันนี้นะครับเราจะลากันไปด้วยภาพกิจกรรมขบวนพาเหรดเปรตครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการเตือนสติให้คนได้รับรู้ถึงบาปบุญคุณโทษจากการกระทำของตนเองในชาตินี้ซึ่งจะส่งผลไปยังชาติภพหน้าในงานประเพณีบุญศาสตร์เดือน 10 ประจำปี 2558 ครับโดยมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวร่วมบันทึกภาพกันเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งมีการประกวดขบวนพาเหรดเปรตนะครับแล้วก็การประกวดหุ่นเปรตชิงเงินรางวัลรวมกว่า 66,000 บาทด้วยล่ะครับส่วนในวันนี้ครับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงพร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ